ในหัวเขาตอนนี้คิดอะไรอยู่ ตอนนี้เท่าที่ดูเขาน่าจะอยู่กับที่บ้าน ก็ใช้ชีวิตวันหยุดอยู่ธรรมดาอยู่ที่บ้าน มีอะไรก็ทำตื่นขึ้นมาตามกิจวัตรประจำวันนะคะ แล้วก็สิ่งที่คิดอยู่ในหัวก็คือการอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไร ส่วนตัวใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องต่างๆที่เขาคิดอาจจะมีแพลนอะไรต่างๆ แต่ในนั้นเขาก็คิดถึงด้านความรัก ความรู้สึกคิดถึง ความรู้สึกอยากเห็นหน้า อยากอยู่ใกล้นะคะ คนที่ มีความผูกพันกัน เป็นรักต่างวัยก็ได้ อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกัน มีความแตกต่างกัน มีความเกี่ยวเนื่องกันมา คือเอาออกจากหัวไม่ได้ คิดถึงตลอดเวลาเท่าที่โอกาสจะอำนวย แล้วก็คิดอยู่ที่ว่า อยากจะรอเวลาที่มันเหมาะสมที่จะเดินทางมาหา เพราะว่ามีความคิดถึงอย่างมากๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะดูนิ่งๆบ้างอะไรไปบ้าง แต่พอเขามีภาระที่เขาจะต้องรีบไปจัดการให้มันเสร็จสิ้น ในความนิ่งของเขาอ่ะเขานิ่งแต่เขามีการคิดถึงทุกเรื่องทุกราว เรื่องงาน เรื่องส่วนตัว แม้กระทั่งเรื่องคุณ แล้วก็อย่างที่บอกก็คือคิดแล้วอยากที่จะมุ่งหน้าที่จะทำ take action มาหา มาได้อยู่ใกล้ๆ มาใช้เวลา ส่วนตัวให้มากๆ เพราะว่า ความที่ไม่ได้เจอกันนาน โอกาสดีๆ อยากจะให้มาถึงโดยไว โดยที่เขาเนี่ย จะไม่เหลียวแลอะไรเลย และจะใช้ความสุขตรงนั้นกับคุณอย่างเต็มที่ เพราะเขามีความ โหยหาและปรารถนาที่จะพบแล้วก็ได้อยู่ใกล้กับคนรักซะมากนะคะ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยมันมีพลังงานของความรักเนี่ยความรู้สึกค่อนข้างเยอะ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะคะ